หลายเมื่อมาเกิดบนโลกใบนี้ก็ควรจะมีเป้าหมายว่าเราควรจะทำประโยชน์อะไรได้บ้างควรจะหาในสิ่งที่มีอยู่ในตัวเองค้นหาให้เจอและนำมาพัฒนาให้เกิดเป็นผลให้เกิดเป็น <coughs> ประโยชน์ต่อผู้คนหลายคนนั้นก็อาจจะคิดว่าเราทำ อะไรไปแล้วอาจจะเกิดความไม่เข้าใจสำหรับคนอื่นการไม่เข้าใจสำหรับคนอื่นเป็นเรื่องของเขาแต่เราเข้าใจตัวเองก็ดีแล้วว่าที่เราทำได้ด้วยเจตนาอันดีที่เราทำนั้นเพราะอยากให้คนอื่นเขาพ้นทุกข์ที่เราทำนั้นเพราะอยากให้คนอื่นนั้นพ้นจากความยากลำบากความทรมานความเสียหายความเดือดร้อนถึงใครจะชอบใจไม่ชอบใจแต่ถ้าเป็นไปด้วยความถูกต้องเป็นไปด้วยความยุติธรรมก็ถือว่าเป็นประโยชน์เราไม่ได้ห้องให้ใครมาเป็นผู้ตัดสินเราเป็นผู้ตัดสินพิพากษาตนเองด้วยการกระทำด้วยเจตนาว่าทำไปแล้วนั้น เป็นความบริสุทธิ์ใจหรือเปล่านี่ก็เป็นสิ่งที่จะต้องทำให้เรานั้นเป็นผู้มีความกล้าหาญมีความเข้มแข็งมิฉะนั้นคนบางคนก็มีความรู้ความสามารถความดีความพิเศษแต่ก็เห็นแก่ตัวเพราะกลัวอับกลัวอายกลัวว่าจะกลายเป็นผู้ทำให้คนอื่นไม่เข้าใจจะถูกลบหลู่ดูหมิ่นจะถูกเหยียดหยามจะกลายเป็นผู้ที่จะอยู่ในสังคมยากลำบากนั่นก็คือ มนุษย์ทุกคนที่รักตัวเองก็จะไม่ได้ทำประโยชน์ไม่มีคุณค่าใดๆในบนโลกใบนี้เลยแตกต่างจากพระพุทธเจ้าแตกต่างจากบรรดาพระโพธิสัตว์มหาเทพทั้งหลายทั้งปวงถึงจะต้องถูกด่าถูกว่าถึงจะต้องถูกตำหนิติเตียนแม้แต่พระพุทธเจ้าเองนั้นขณะที่ออกเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็มีบรรดาผู้คนทั้งหลายพากันหัวเราะเยาะเย้ยพากันตำหนิติเตียนพากันกล่าวว่าร้ายและก็เป็นผู้นินทาเป็นผู้ที่จะคอยทำร้ายทำลายแต่พระพุทธองค์นั้นไม่หวั่นไหวไม่ได้สนใจไม่ได้เห็นเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เห็นว่าประโยชน์ของบรรดามนุษย์นั้นเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ก็จึงเป็นผู้นำความดีความถูกต้องและเป็นประโยชน์นั้นในที่สุดกาลเวลาก็จึงทำให้ทุกคนได้รับรู้ได้เห็นเจตนารมณ์ในที่สุดได้ประโยชน์ก็จึงได้เป็นผู้หวนกลับมาที่จะระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าดังนั้นการทำคุณงามความดี นั้นมีอุปสรรคทั้งหลายแต่อุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คืออุปนิสัยในตัวเองที่รักตัวเองขังตัวเองไว้กลัวว่าจะกลายเป็นการเสื่อมเสียกลัวว่าจะกลายเป็นสิ่งที่ <coughs> หมดจากเกียรติยศชื่อเสียงจะกลายเป็นคนที่จะต้องถูกเหยียดหยามทั้งทั้งที่ความดีความสามารถความรู้สึก สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้แต่พอเป็นเพราะรักศักดิ์ศรีมีอัตตามีตัวตนมีมานะทิฏฐิก็จึงเป็นผู้เก็บงำในที่สุดผลต่างๆนั้นก็ไม่ได้ใช้มาให้เกิดเป็นประโยชน์และต้องตายจากโลกนี้ไปโดยได้ไม่มีใครได้รับประโยชน์อะไรใดๆทั้งสิ้น